ผู้ชมครับเสียงหัวใจเต้นตุบตุบตุบเลยนะครับเพราะว่า ออกกำลังกายครับผมปีนเขาขึ้นมานะครับเมื่อกี้ ก็เลยได้ภาพบรรยากาศเสียงในฟิล์มสดๆแบบนี้นะครับ เสียงลมหายใจนะครับทุกวันตื่นมาตอนเช้าต้องขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือว่าเรื่องที่ร้ายนะครับอย่างน้อยสุดเราก็ยังคงมีลมหายใจไว้ต่อสู้แล้วก็เดินทางต่อไปนะครับสู้ๆนะครับหลายคนบอกว่าฟังคลิปนี้แล้วเหนื่อยแทนโอมนะฮะอันนี้จริงอย่างที่บอกว่าเป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมดูดูแลสุขภาพด้วยเช่นกันนะครับขอปิดคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะฮะด้วยบรรยากาศวิวสวยๆที่นี่นะครับ ขอหายใจก่อนนะ เสียงลมหายใจนะครับให้รู้ว่าเรายังมีกันและกันเสมอขอบคุณสำหรับการติดตามทุกๆครั้งกับโอมสมรัชนะมุนสายในรายการลอยล่องท่องสำราญครับ ใช้มือเดียวถ่ายนะฮะเนี่ยอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ครับผมเมืองอาลิซุนสวยงามมากนะครับเป็นการเดินทางมาครั้งแรกของโอมที่นี่นะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันที่เมืองไทยนะครับสวัสดีครับ